เอาละครับ เราก็กลับมาอยู่ในเกมไม่ใช่กลับขอโทษ วันนี้เรามาอยู่ในเกม โอ้ยจำสิ JoJo All Star Battle Jus Edidtion ครับผม เป็นJoJo All Star Battle เวอร์ชัน Pixel กันแหละ เรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้มันทำอะไรได้ ก็จะมี Story Mode Versus Mode Survival Test CPU Option แล้วก็ Exit กด Exit ขอเล่นขอเล่นโอเค งั้นเรามาดูที่ Story ไม่ Story เรามาดู test กันดีกว่า โอ้ ก็ตัวก็โอเคอยู่นะ เยอะดิ อ่ะไอ้นี่มันดูตัดนิดนึงแฮะใช่ ก็เยอะดีครับผม เยอะดี เอาละ มาลองเป็นตัวที่ใครก็ชื่นชอบ เช่น ใครดีโจโจ้คนไหนที่คนชอบกันนะ โจโจ้ที่ผมชอบก็คือ โจเย็น ผมชอบโจเย็นเพราะฉะนั้นผมไม่เอาโจเย็นหรอก เดี๋ยว <coughs> ช่างเถอะเอาว่าโจเย็นมีคนชอบน้อยเพราะฉะนั้นเราจะเอา นี่ครับ ไม่โจโร่ก็โจสเกะ มีสามคนนี้แหละ มอส popular fan ใช่สามคนนี้เท่านั้นโอเคเดี๋ยวผมขอลองลดเสียงเพิ่มก่อนนะเสียงอาจจะดังไปนิด ขอโทษโอเค ได้ มาครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เกมไว้ข้างล่างโอเค เราลองเป็นโจโน่กันแล้วกันส่วนคู่ต่อสู้ของเราก็คือบอสครับ stage อยู่ที่ไหนดี เราตั้งไว้ที่โรมแล้วกันนะครับผม มาครับต่อยเลย อ๋อเกมนี้มันเล่นคนเดียวได้นะครับแต่เล่นไม่สนุก พูดอะไรกันยังไม่รู้ครับผมมาครับ โอเคมันก็เดินได้ เดินได้ครับผมเดินได้ เกมนี้เดินได้ครับ <laughs> เอ้ยเกมที่อะไรเดินไม่ได้วะ มาครับ ก็ ปั๊บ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 ปรับปุ่มตีได้เองเลยนะครับ ปรับปุ่มตีได้เองเลย อันนี้ผมไปปรับมาแล้วก็ดีขึ้นเยอะ แล้วก็กด Enter Charge ครับผม แต่ว่าอันนี้โหมดฝึกมันก็เลยชาร์จมาให้แล้วโอเค โอเคครับก็ประมาณนี้แหละจูโน่ผม ไม่ใช่จูโน่ผมนะเนี่ย ไม่ใช่จูโน่ผมนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นกบไอ้เหี้ยกบ มาครับกบ ไม่ใช่เหรอ
お前がどう動くか全て絶対に逃がさん。キングクリムゾン。キングクリムゾン。お前がどう動くか全て絶対に逃がさん。
เมื่อกี้ผมใช้สมาธิในการ ฝึก เพราะงั้น มาครับ เราไปเล่น story mode กันดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวผมขอเล่นตัวไว้ก่อนนะ ผมจะเอาดีโก้เดเบิร์ โอ้ ลืมไป นี่มันภาค7นี่หว่า คนหนึ่งเขายังไม่ดู งั้นผมเอาตัวที่ใครเขาก็รักกันดีกว่า ตัวอะไรดีวะ เดียวโลแล้วกันครับ ผมจะเล่นเดียวโล โอเค story mode โอเคครับ มาครับ มันจะมี single mode เพราะนั้นผมจะเล่น single mode ไปครับ ผมเล่นเดียวโล
โอ้มันยืน
โอเคครับ อุตส่าห์เลือกตัวมันด้วยสมาธิเมื่อกี้ มาครับกบ มาครับ นี่คือบททดสอบครับผม โอเค ว้าว ตัดเวลาเป็นเดียวโลครับผม โอ้โห โอ้ย เดียวโลต่อยแรงดีครับผม แรงดีแรงดี ปุ๊บ ตัดเวลาครับ ตัดเวลา เดด ตัดเวลาเดด ตัดเวลาเดด โอ้ย โดนต่อยแล้วครับ โอ้ย โดนเควินดอร์ครับผม โอ้ย เรียบร้อยครับผม 5 เอพิทัลมาแล้ว คราวนี้ผมก็ต่อยไม่โดนแล้วครับ คราวนี้ผมก็ต่อยผมไม่โดน10วิ เรียบร้อยครับผม โดนผมคิงกิมสันแน่ เจอกู ไป นี่คือความสามารถของคิงกิมสันครับผม หมดเวลาแล้วครับ10วิ มาครับ เชือก
お前がたった今目撃し、そして触れたものは
อันติคิงกิมสันครับ ต้องให้คนมาตีก่อนครับผม
もうこの世にはいない。
ตายครับ ขอแสดงความเสียใจกับคนที่เมนคิชิเบะโลหังด้วยนะครับ เขา ไม่ต้องห่วงครับ เกมนี้มี2เกมนี้2ใน3ครับผม โอ้โห เราเล่นสไตล์เดิมครับ โอ้ย สไตล์เดิมเล่นไม่ได้แล้ว โอ้ย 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 โอ้โห ผมโดนแล้ว ผมโดนต่อย
โง่
เมื่อกี้โดนผู้การเรียกมาครับต่อ ความสามารถทิ้งสันต่อยมาตายโอเคต่อยมาตายด้วยเลย
お前がたった今目撃し、
บอทอย่างนี้นะครับ
そして触れたものは
ไม่ได้สู้กับบอทนะครับเนี่ย
未来のお前自身。もうこの世にはいない。これが我がキングクリムゾンの能力。運命は俺をちょ。そのまま帰った方がいい。お前は死ぬことに。
โอ้ผมไม่ได้เปิดไมค์เอ๊ะหรือผมปิดไมค์ไว้เอ๊ะตอนนี้ผมอะไรเนี่ยช่างเถอะ ต่อยต่อครับผมนี่ไง โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวผมย้ำอีกทีนะครับว่าเกมนี้ชื่อ JoJo All Star Jus Edition อยู่ในเกมโจ๊กและเล่นได้เฉพาะในคอมเท่านั้นนะครับ ถ้ามีคนไหนถามว่าเล่นในมือถือได้ไหมผมต่อยผมเราเล่น มาครับ ไปครับ นี่ โอ้ยลืมไปเลยว่าตัวนี้โดเมนเพื่อนผมนี่ว่า เอาไงดีทีนี้จะปล่อยให้ชนะก็ไม่ได้ต่อยต่อแล้วกัน ดูนะครับว่าเขาจะโจมตีเราไหม ไม่โจมตีเฮ้ยเขาฉลาด เดี๋ยวผมเปิดดิจิตอลแป๊บ โอ้โอ้เดี๋ยวผมคงไม่โดนติใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่โดน มาครับเราจะให้เขาต่อย โอ้ยอันตีหมดพอดี โอ้แย่ละโอ้แย่แล้วครับ แย่แล้วแย่แท้ๆเลย เรียบร้อยครับ ติดแผนแล้วเขาตาย กระซัวโดนสับไหลตายแน่นอน 100% ตาย คือ มีท้ายครับผม นี่คือความสามารถของคิงคิมสัน รอบสองครับ เริ่มเลยครับ let's go นี่คือความสามารถยิงสันครับโอ้ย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  โดนต่อย โอ้ย โดนตึง เรียบร้อยครับ ชนะนี่คือการกระโดดข้ามเวลาของฉันไงล่ะ เดี๋ยวผมกระโดดข้ามเวลาแล้วนี่ไงคิงคิมสัน เชือกโจมตีมาแล้ว ตาย แน่นอนโดนตัดเวลา เชือก กระซวก
これが我がキングクリムゾンの能力。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายครับผมชาติผมยังไม่ตายไปเลยไม่ ความสามารถเดวโลและความสามารถคิงคิมสันครับผมนี่ความสามารถคิงคิมสัน มิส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  มิสมิสมิส โอ้โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่กูวิ่งเข้าไปหาหมัดเองเลยนี่หว่า หายไปช่องผมแป๊บ โอ้ต่อยมาเลย โอ้ย ทำไมไม่ต่อยกันเร็วกว่านี้วะ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีท่าไม้ตายอยู่ครับผม มาครับต่อยเรามาเลยครับ โอ้ย ต่อยช้าไปนิดนะนาย เอ้ยเธอต่อยครับ ตาย <laughs> นายที่นายโจมตีไปน่ะ มันคือตัวแกในอนาคต นี่ความสามารถของคิงคิมสัน นี่คือความสามารถของคิงคิมสันของฉันไงล่ะ เรียบร้อยครับ เรียวโลชนะโอ้ไจโรเซปเปอรี่ตัวนี้จากภาค7สตีลบอลรันครับผม ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าทุกคนเชียร์เขาผมก็จะชนะ ส่วนถ้าเป็นคนเชียร์ผมผมก็จะชนะอยู่ดี เพราะว่านี่คือหมอนครับผม แต่ว่าถ้าเป็นคนจริงผมน่าจะสู้ไม่ได้ ถ้าสู้ด้วยดิวโลนะ แต่ตัวอื่นก็แพ้เหมือนกันแหละ ถ้าสู้ด้วยคนจริงอ่ะ ผมก็เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งอ่ะ เกมต่อสู้ที่ผมยิ่งไม่ถนัดเลยครับ อุ้ย แต่ว่าถ้าตัวโจมตีเลยแรงนี่แปลว่า หมายถึงว่าจะใช้ที่กับเขาได้นะครับ มาครับ เรียบร้อยครับผม ติดกับดักผมแล้ว
そして触れたもの未来のお前自身
โอ้ใช่ นี่อาจมีสปอยแต่ผมแปะไว้หน้าคลิปดีกว่า เรียบร้อยครับผม กระสู้ กลางไหลเต็มๆ ชนะครับ อีกที่ โอ้โห เอ้า เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ คอมโบผมไม่ติด ไปครับผมโจมตี ไปเลย
กบเก็บดีๆ
โอ้ย โอ้โห
ไอ้จุ๊บเท่โอ้
มาครับ โจมตีลงมาเลย
โห โอ้เท่มาก
คิงคิมสันครับ รอบ3ครับผมโอ้โหรู้สึกว่าเขาจะ นะครับโจมตี
作戦通りだぜ。
แล้วผมโจมตีครับ
こんなのはダメだ。
โอ้เสียงข้างนอกก็ไม่รู้ครับผมผมตัดออกนะเกลียด นี่หรือว่าคนไม่ได้ยินเสียง มาครับ
このディアボロだ。この無限の回転のエネルギーで。このディアボロだ。こっから失せろ。この無限の回転のエネルギーでよ。この無限のピザモッツァレラ、ピザモッツァレラ、レラレラ
このディアボロだ。
炸裂しろ。
お前がたった今目撃し、そして触れたものは未来のお前自身。もうこの世にはいない。これが我がキングクリムゾンの能力。運命は俺を頂点に選んでくれた。
これは試練。ディアボロ打ち勝てという試練と俺は受け取る。
覚悟はいい。俺はできた。
落ち着け。
落ち着け。このディアボロだ。お前がたった今目撃し、そして触れたものは未来のお前自身。もうこの世にはいない。これが我がキングクリムゾンの能力。落ち着け。落ち着け。
お前がたった今目撃し、そして触れたものは未来のお前自身。もうこの世にはいない。これが我がキングクリムゾンの能力。
ขอโทษครับเมื่อกี้ไม่ดับ มาครับ ตีต่อ โอ้ย เจ้าไปแล้วเกมนี้มันเป็น ไม่ใช่แบบนี้เป็นบูจาราตี้ โอ้ยแบบนี้ก็ตรงตามเนื้อเรื่องเลยยกเว้น พื้นหลังนั่นน่ะ น่าจะมาครับ ตายแน่นอนเดี๋ยวผมทำ นี่ดีกว่า เรียบร้อยครับตาย 0-2 ครับ โอ้อาวาดุนดา แมนมูฮัมหมัดอับดุลครับผม
そのまま帰った方がいい。
มาครับโจมตีโอ้ยด้วยความที่ผมเป็นคนที่เล่นเกมต่อสู้ไม่เก่ง เพราะงั้นผมก็อาจจะเล่นขัดใจทุกคนไปบ้างนะครับโดยเฉพาะตัวนี้เพราะผมไม่เคยฝึกเลย โอ้โหผมวิ่งเข้าไปโดนต่อยแล้วครับสุดยอด มาครับ โอ้โห เพี้ยเรียบร้อยครับอับดุลผม เฮ้ยไม่ใช่อับดุลผมสิอับดุลครับผม จะสู้ตายแน่นอนครับตายเฮ้ยไม่ตายนี่หว่า เลือดไม่เหลือตั้งเยอะโอ้โอ้ยอ๋อโอ้ คอสเพลเยอร์เคยเคนสุดยอด ไม่เป็นไรครับ เรียวโลเรียวโลบินโอ้ย เดี๋ยวถ้า มึงนิ่งทำไมวะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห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  เดี๋ยวผมต้องปั๊มให้หนูนี่ เอาเอพิทัลให้ได้ครับ โอเคผมไม่เอามันแล้วเอพิทัลเนี่ยมาครับ วิ่งเข้าไป เปิดให้เขาโจมตีครับโอเคเขาไม่โจมตีเรา งั้นเราก็ต่อยเขาเลยโอ้ย โอ้เอาเข้าไปครับตูม เลือดผมก็น้อยเหลือเกิน มาครับ เรียบร้อยครับผมแพ้ ได้ครับผม
งดปี โอ้ปูซื้อได้ไหมลูก อู้แมลง
เราทำ damage เยอะๆไว้ก่อน
そして触れたもの
มาครับ
未来のお前自身
กระโซ่เชือก
これが我がキングクリムゾンの能力。
ความสามารถคิงกิมสัน ปกติคิงกิมสันมันต้องเก่งกว่านี้หรือเปล่าช่างเถอะแค่นี้ก็เก่งกันไปละ โอ้โห โอ้โห ตุนเดี๋ยวผมว่าผมตั้งใจเล่นดีกว่า เอาดีแก้ไงดี เรียบร้อยครับ
お前がたった今目撃し、そして触れたもの
ยากเหมือนกันครับผมในการใช้เดียวโลในการต่อยกับดุลโดยที่เดียวโลเล่นไม่เป็น ชนะได้ครับผม มาครับนี่น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วครับผม ตัวนี้คอตเตโลครับผม
これはグロリアの分だ。
อันนี้น่าจะสู้ไม่ยากครับ โอเค เรียบร้อยครับผมนี่ความสามารถยิงสารครับโอ้โอ้โอ้เกือบโดน ผมว่าผมให้เขาต่อยเรามาดีกว่าเรียบร้อยครับโดนกระซวกโดนผ่าไหล่โดนอะไรสักอย่างตายแน่นอนครับผม โอ้ยคลิป20 นาทีไปไม่ได้เดี๋ยว โอ้ยยังไม่ตายอีก ผมว่ารีบจบแบบนี้แล้วผมรีบเอาคลิปดีกว่า มาครับ เอาละ สุดท้ายเราต้องเอาแมตช์สุดท้ายให้มัน โอ้โอ้มันไปไม่ได้ ตุยหลังครับ ไม่ เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นทำไมติวไม่ทำงาน ช่างเถอะ จังหวะที่แกลุกขึ้นมาฉันก็ชนะแล้ว
お前がたった今目撃し、
นี่คือความสามารถของคิงคิมสัน
そして触れたものは、未来のお前自身。もうこの世にはいない。これが我がキングクリムゾンの能力。
เรียบร้อยครับ1-1ครับ โอ้ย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  ครับต่อย ต่อยเลย ไอ้เหี้ย โอ้โอ้ขอโทษครับ
お前がたった今目撃し、そして触れたものは、
เรียบร้อยครับผม
未来のお前自身。
ตาย
この世にはいない。
แน่นอน รีไทร์ครับ
我がキングクリムゾンの能力。
นี่คือความสามารถของคิงคิมสัน Congratulations เรียบร้อยครับ Story Mode ก็มันก็เหมือนโหมดที่เล่นกับบอทเฉยๆนั่นแหละครับ เอาไว้ว่าเราจบกันไปแล้วกับเกมนี้ เดี๋ยวผมถ้าทุกคนอยากให้มีต่อก็ช่วย กดไลค์กันเยอะๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมว่าผมต้องไปนอนแล้วล่ะ ว่า ถ้าชอบก็กดติดตามให้หน่อยนะ ไปละวิ่ง